ก็ดีใจเนาะเพราะว่าเราก็อยู่ในแวดวงอะไรอย่างนี้อยู่แล้วด้วย ก่อนหน้านี้ก็ได้มีแบบ เขาเรียกว่าแต่งเสริมเติมฉีดบ้างในการทำงานของเรา
อ่า
เพราะมันก็เหมาะกับเรา เพราะว่าอะไรความสวยพวกนี้มันเหมาะสำหรับคนที่ใช้เวลาแบบเร่งด่วน ทำปุ๊บสวยปั๊บอะไรเงี้ยแล้วช่วงเวลาแบบเราถ่ายละครเราอะไรเงี้ยก็จะต้องมีแบบสกาวต้ามี ฟิลเลอร์บ้างมีอะไรบ้างเป็นปกติวันนี้ก็เหมือนได้มารู้ความรู้เพิ่มเติมด้วยค่ะ
มันเป็นตัวช่วยได้ดีไหมคะสำหรับยุคนี้
ตัวช่วยได้ดีมาก แล้วก็ แบรนด์กอร์ต้าเองเนี่ยเขาก็มีค่อนข้างที่จะมีความคุณภาพอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็น เหมือนมารู้ choice เพิ่มว่าหลังจากนี้เราควรจะต้องเติมอะไรบ้างอย่างถูกต้องอะไรเงี้ย
แต่เขาก็สวยมากแล้วเนาะ
เออ
อัดหล่อ
ไม่
เออ
หมายถึงว่าแบบสวยตลอดอยู่แล้วอะไรเงี้ยยังต้องแบบดูแลตัวเองอยู่เนาะ
เติมแต่งยังไงคะ
มันก็จะเข้าเลข3แล้วเนาะอาจจะมีบ้างในอนาคตค่ะ
อ่า
อาจจะมีบ้างไอ้ที่เราเติมไปถ้าสมมุติว่ามันหดหายไปเลือนลางไปก็อาจจะมีแบบกลับไปเติมบ้างเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าให้เป็นข้อคิดเนาะสำหรับคนที่แบบว่าชอบ
ค่ะ
ความสวยงามอะไรเงี้ยทำยังไงให้มันแบบว่าดูปลอดภัยแล้วก็ดูแบบ น่าเชื่อถือดูแบบ
ก็ต้องเลือกแบรนด์หรือว่าเลือกยี่ห้อที่เรารู้สึกว่ามีคุณภาพนะคะ เพราะว่ากอร์ต้าเองเนี่ยฟ้าก็จริงๆคือก่อนหน้าที่จะมาอีเวนต์เนี้ยตัวเองมีการฉีดมาบ้างแล้ว
อ่า
มีการทดลองมาบ้างแล้วก็รู้สึกว่าเห็นผลดีแล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ลงทุนกับตัวเองก็อยากให้เลือกแบรนด์ที่หรือว่ายี่ห้อที่ปลอดภัยจริงๆ เพราะว่าเอฟเฟกต์ที่ตามมาบางทีเรื่องของราคามูลค่าต้องมานั่งรักษามันมากกว่าราคาที่เราจะหยิบจ่ายซื้ออะไรเงี้ยค่ะ ก็แนะนำแบรนด์วันนี้ที่เรามาได้ความรู้ใหม่กันเผื่อหลังจากวันนี้ไปใครที่อยากจะทำความสวยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเติมหรือว่าการกระตุ้นคอลลาเจนต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็แนะนำแบรนด์นี้ค่ะ